ครับสวัสดี FC บ่าวอุบลทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่บ่าวอุบลเดินทางกลับจากต่างจังหวัดมาถึง ก็พบว่าหน้างานคืบหน้าไปเยอะมากนะครับ มาถึงตอนเช้าวันนี้ก็โห จากที่ทำไว้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ปูยางครับ ลางานไป 5 วันกลับมาก็ยังสภาพที่เห็นเลยพี่น้อง พาเพื่อนๆมาดูฮะการเท ปูยางด้วยทีมงานผู้รับเหมาที่ เข้ามาปูยางนะเอางานปูยางมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ นี่เลยนะ ก็ ยางก็ผลิตมาจากนะครับแผ่นยางที่อยู่ทางละหารไร่นะ วิ่งมาส่งที่หน้างานที่ บ้านแรงก็ระยะทางก็น่าจะ ประมาณ 20 กว่ากิโลได้นะครับ ก็ผลิตมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะ นี่เลยครับ กับเช้าวันนี้งานปูยางนำให้เพื่อนๆดูนะ นี่เป็นเจ้ารถเบ็ดรถปูยาง ไดนาแพ็กนะครับโอ้โหตีนตะขาบนะพี่น้อง นี่ฮะ เมื่อ10 ล้อยกเทขึ้นลักษณะ แบบนี้ฮะ ค่อยๆเทแบบนี้แล้วก็ตัวรถเขาก็จะดัน10 ล้อเดินหน้าไปเองอัตโนมัตินั่นเพื่อนนะแล้วยาง ที่เทก็จะถูกปั่นส่งมาด้านหลังแบบนี้นะ เนี่ย ร้อนๆเลย ก็ต้องมีทีมงานคอยปรับคอยเคลียร์ตามหลังนะเพื่อน นี่ฮะ เพิ่งจะปูได้ ประมาณ 20 เมตรเองของเช้าวันนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีรถบดวิ่งบดตามหลังมาอีกทีนะ เช้านี้บ่าวบนเดินถ่ายให้เพื่อนๆดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปเช็ครถนะฮะคือ ไม่มีเวลาเดินถ่ายนานนะเดี๋ยวเขาจะว่าเอา <laughs> อ่ะ ก็นี่ฮะร้อนๆเลยนะน่ะเดิน ตีนเดินเท้าเปล่าหรือตีนเปล่าลงไปนี่ไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงตัดจอยนะครับคือจะปูเพียงเท่านี้ก่อน ก็คือ ถึงระยะนี้เขาก็จะปูให้จอยมันบางลงนะเพื่อน นี่นะก็จะมีพนักงานคอยปรับ ใช้ อะไรสักอย่างเขาเรียกอะไรนะ ไม้นะครับ ในการ กวาด ปรับไอ้ให้มันจอยมันเสมอกันนะ ก็รถบดเบรกดาวก็จะบดตามหลังมานะเพื่อนๆ เขากำลังไปเรียกรถบดมาอยู่นะ งานแมคโครก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ งานแมคโครก็เหลือแค่เก็บไหลอาจจะใช้ล้อยางนะฮะนี่ ไอ้เส้นขาวๆนี่คือเส้นลาดยางนะครับขอบถนนขอบผิวลาดยางก็จะตกตรงนี้พอดีนี่ที่เหลือก็เป็นไหลถนนแล้วก็จะมีงานซอฟซอยงานปูหญ้านะครับ อยู่ด้านข้างไหลแบบนี้ นี่ฮะ เอาภาพมาให้พี่น้องรับชมก่อนที่บ่าวบนจะไปเช็ครถฮะ เช็ครถก็ไม่ได้ทราบว่าจะมีอะไรให้ทำหรือเปล่านะ โอ้ทำไมเสียงดังอย่างนั้นล่ะเพื่อน อ๋อ น่าจะเป็นการบิด อ๋อ นะฮะมันเบียดกันนะฮะ
ไม่ต้องปัดสว่านไปเดี๋ยวแค่เอาแค่บันไดเดี๋ยวตัดทิ้งเอา
นี่ฮะก็จะมี พนักงานคอยปรับอยู่ข้างล่าง อ๋อ น่าจะเป็นองศาที่ถนนให้ทางไว้นะ เขาก็จะใช้มีไม้จิ้มนะเพื่อนนะ เนี่ยตัวไม้จิ้มของเขาก็จะมีความหนาเท่าไหร่ก็ปรับไว้แล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้จิ้มวัดดูเนาะเนี่ยในมือของเขาเนี่ย นี่ครับตัวนี้จะเป็นไม้จิ้มนะ คนก็คอยจิ้มคอยวัดความหนานะนี่ฮะ นี่ฮะ เอาภาพให้เพื่อนๆดูตามสัญญานะ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว หลุดจอยนะ ครับ การจราจรก็ค่อนข้างจะ เยอะนะฮะช่วงเช้าๆนี้คือไป วันนี้วันอะไรเนี่ยฮะ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ถ้าเป็นวันปกติการจราจรก็จะเยอะกว่านี้นะเพื่อนนะ โอเคครับว่างๆเดี๋ยวบ่าวบนจะเดินมาถ่ายให้เพื่อนดูอีกทีนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตไปเช็ครถก่อนนะครับ สายแล้วครับเพื่อน โอเคครับ ใครอยากดูใครอยากชมมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้นะฮะเดี๋ยวบ่าวบนจะลงมาเดินถ่ายให้นะ ถ้าไม่มีงานนะครับ ไปขอเช็ครถก่อน เดี๋ยวเขาจะว่าเอาครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะลงมาเดินถ่ายให้เพื่อนได้รับชมใหม่เนาะ ก็ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะก็มาถึงหน้างานก็สภาพอย่างที่เห็นนะ มีงานปูยางมีงานอะไรคืบหน้าไปเยอะเลย เดี๋ยวบ่าวบนขออนุญาตเช็ครถก่อน เดี๋ยวจะโดนด่านะเพื่อน <laughs> โอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอ่ะ